ดูเครื่องบินเครื่องบินมา เครื่องบินสู้สู้
อันนี้คือตะไคร่ตะปา ไปนอนเร็ว เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนของเป็นตะไคร่ตะปาก่อนนะ แอบไป
แค่นี้ก็เก่งแล้วกล้าขึ้นเวที นี่องศาบอกต้องไปใช่ไหม ไอ้นนท์นี่กดดันมากเลยหมอจะออกยังลูก ไม่ใช่โต๊ะเราลูกอย่าไม่ใช่โต๊ะเรา นนท์นี่กดดันมากหมอให้ออกเมื่อไหร่หมอมาจะได้ไปเชียร์อ้อนไหม
อะไรนะ
อ้อนชนะไหม
ให้มีงานเดี๋ยวแบ่งด้วยกันลูกแบ่งด้วยให้นนท์นั่งให้นนท์นั่งสลับกัน ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ต้องยืนตรงนี้แล้วปล่อยลงไปเบาๆ ตานนท์มั่งตานนท์มั่งนนท์เอามายากลวางก่อนนนท์ เอามายากลวางก่อน องศาให้นนท์นั่งให้นนท์นั่งสลับกันสลับกัน นนท์ทางนี้นนท์ทางนี้นนท์
นี่มันเปลี่ยนได้ทุกคน
อันนี้เป็นเครื่องบินค้างคาวเครื่องบินค้างคาว ยืนตรงนี้นะไปทางนู้น
นี่ ทำให้ดู
มันจะสล็อก
อ๋อผิดพลาดโอ้โหเจ๊งแล้ว
นี่ฉันทำเป็นฉันทำเป็น
นี่ ต้องดึงห่วงนี่ เขารู้หมดเลยเนี่ยเราทิ้งของ มายากลโดนเฉลยแล้ว
ระวังระวังระวัง
ชอบคนเฉลยชอบเฉลยกันหมดไป
<laughs> รู้เฉลยกันหมดเลย นอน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 ไม่เอา นอน เอาคืนอ้อนซะ นอนเดี๋ยวอันนี้พังหรอกเดี๋ยวพัง
หมดแล้วเนี่ยรู้สึก นี่ไงเดินมาแล้วเนี่ยเดินมา
มายากลก่อน
โอ้แล้วพี่กู
ก่อนเล่นมายากลก่อน ทำไมเมื่อกี้มีอะไรทำ
จ๋าขอเล่นหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอเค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 ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นอนไม่ต้องห่วง
ใจเย็นๆใจเย็นๆบอกครูนัทเฉลยมายากลนนท์
อะไรอีกอ่ะ
ทุกคนเลยเฉลยมายากลนนท์นนท์เศร้าใจ
เออ ไม่เป็น
ไม่เป็นไรลูกก็มันเป็นกลง่ายๆที่เด็กเล่นได้ไง
นอนนอนเรายังมีสี่คนไม่ใช่เหรอที่บ้านที่กำลังส่งมา
เรายังมีกลอีกเยอะแยะน่ะ
เฉลยมายากล
เออ อันนี้เขารู้ไปก็อ้าวนนท์นนท์ นนท์นนท์ นนท์ใช่ในห้องอีกตั้งหลายคน K1 K2 เออ K1 K2 เลิกเรียนเนี่ย
สี่คนนี้รู้แล้วไงนนท์จำไว้นี่สี่คนนี้ลืมแล้ว
เออ
อย่าให้สี่คนนี้ดู
นนท์
เพื่อนจำได้แล้วสี่คนนี้
นนท์ นนท์นนท์ นนท์รู้สึกไม่ค่อยพอใจใช่ไหมที่มาเฉลยกล นนท์เข้าใจความรู้สึกของพี่มายากลบนสะพานยัง ใช่ไหม
ที่เราไปแอบจับของ
นนท์ที่นนท์ไปว่าเอ้ยอันนี้นนท์ดูทันอันนี้นนท์รู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ เพราะฉะนั้นอย่างเวลาเราดูโชว์ดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ควรไปแบบไม่ควรไปว่าเอ้ยอันนี้รู้เอ้ยอันนี้เห็นนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเออนี่แหละ นี่แหละคือเขาเรียกว่ามารยาททางสังคมลูก แต่อันเนี้ย เพื่อนรู้แล้วไม่เป็นไร
ทำใหม่เลย
เพราะมันเป็นกลง่ายๆที่
มันง่ายเกินที่จะรู้
มันง่ายใช่ไหมเพราะมันเป็นกลง่ายๆที่เขาเอาไว้หลอกเด็กๆใช่ไหมคะ
รู้แล้ว
แต่ตรงเนี้ยเพื่อน3-4คนเนี่ยรู้แต่เพื่อนในห้องคนอื่นยังไม่รู้ใช่ไหม ใช่ไหม
แต่รับรอง
เนอเห็นไหมองศาก็บอกองศายังไม่รู้
นอนแต่นี่แต่เดี๋ยวเรามีตั้งสี่คนที่จะส่งมาเขาไม่รู้แน่นอน
เออ ใช่ปะอันนี้รู้เราก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่รู้
เออ
ทุกคนในต่างประเทศก็ไม่รู้
เออใช่ไหมใช่ไหมไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเศร้าใจอันนี้ เพื่อนรู้แล้วเราก็เล่นกันแบบสนุกสนุกไปใช่ไหม แอบเอาของเพื่อนไปซ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่นะ
อ่าใช่ไหมใช่ไหมลูกใช่ไหม โอเคไหมคะ โอเคไหมปรับอารมณ์ได้ยังปรับอารมณ์ได้ยัง เออได้แล้วแต่ยังเศร้าอยู่เนาะ
นี่ป้าจะโชว์
เออยังเศร้าใจนิดหน่อยเนาะ
คนใหม่ที่ไม่เคยแสดงที่ไหนมาก่อน
ไหม
ดูนะ
นนท์ดู ดูดู
ใส่ไปแล้วนะ ใส่ไปแล้วเอาเปิดดูดิอยู่รูไหน
อ่ะไปล้วงเนี่ย อยู่ปะ อยู่ปะ เอ้ยอย่าดมป๊าป๊าหาย
ไม่มีซ่อนเอ้า
เอ้า
เอามาใหม่เอามาใหม่
อ้าวมาแล้ว น้องอุ่นมาแล้วลูก อ่า ไหนไปดูกลกับป๊าป๊าดิ
เอาดูดิ มีอะไรไหมไม่มีนะ ดูนะแดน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 ไม่มีอะไรนะครับ มันไม่มีอะไรใช่ไหมนี่ดูนะไม่มีอะไรนะอย่าเพิ่งดิอย่ามาดูเฉลยดิ
อย่าเฉลยอย่าเฉลยเพื่อนสิเห็นไหม
ดูนะ นี่นะ
ตัวเองเฉลยป๊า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 ก็เนี่ยใช่ไหม
แดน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 
เปียง โอเค
อ่า
ป๊าพ่อเราใส่เข้าไป โอ้มันก็เปียกเปียง
อ้าวดูอย่าเพิ่งอย่า
เดี๋ยวกล้องร่วงลูกเดี๋ยวกล้องร่วง
ไม่ละ
นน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  เบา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 
เดี๋ยวทีเราจะมาดูเฉลย
เห็นไหมที่เรายังเฉลยป๊าป๊าเลยใช่ไหม เออเสียงปิ้ง
นอน นอนดูนี่ นอนดูนี่
โอ้โหใหญ่เกิน
ไม่หนักเลยนะจะมีบอก ผู้หญิงได้ไงคะ ดูข้างหลังมันเป็นของอ่ะ เสกให้พี่เป็นคนเด็กที่ไม่ดี
มันหนักมากเลย
เสกให้พ่อน้องกลายเป็นเด็กดี ให้ผู้ใหญ่ดี ขอให้องศาเป็นโกเปีย เสกให้องศาเป็นระเบิดเปีย
มาโชว์
กลายเป็น
ดูไหน หาย
ไงป๊าป๊าทำอันนี้เปียกนั่นนั่นนั่น
ไหนเปียกเปียกยังไง
เนี่ย
หุ้ย
อยู่ไหนจริงบอกเนี่ย
ก็อยู่ในนั้นแหละ
นี่ใช่ไหม
<laughs> ไหนขอมาม่าดูหน่อยสิหมาม่ายังไม่เห็นเลย มันขยับยังไง อ๋อขยับอย่างนี้อ๋อ
หมายังไม่รู้เลย
ก็จอกมากเลยนะแต่มันก็หลอกเด็กได้นะ อืม ระวังของเพื่อนพังนะลูก ของอ้อนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวไม่
เนี่ยรอแป๊บนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
นอนนอน มาดูนี่ นอน มันนี่คืออะไร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราอยู่เฉยๆนี่คืออะไร เราเป็นคนดูเศษกระดาษนะครับเอาให้หนูทิ้งเองเลยในนี้มีอะไรไหมไม่มีนะเอาหนูทิ้งกระดาษเศษกระดาษไปทิ้งใส่นี่ไป เอาทิ้งเศษกระดาษใส่นี่ไปปุ๊บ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 อ๋อ เอาไปซื้อขนม
นี่ไงรอเอาเพื่อนประกาศผลแล้วไปเลย
อ่ะไปลูกไปไป ไปไปอ๋อถ่ายรูปเฉยๆอ๋อถ่ายรูปเฉยๆยังไม่นี่
ปกตัวกระเทือน
ตอนนี้น้องออนอยู่ใกล้ใครก็ไม่รู้เลขที่สอง
ไหน ออนไปไหนถ่ายรูปเหรอ
โอน
นี่ไง
ไหน
นั่นกล้องเหรอ
ไม่ให้ดูไม่ให้เล่นถ่ายรูปกัน